วันนี้เรามาเที่ยวแม่น้ำเมยที่แม่ต้านกันนะคะ เปิ้ลไปถ่าย เห็นแต่ปลาย
จะไปทั่ว
อันนู้นจะเป็นฝั่งพม่านะคะ ฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน ประเทศเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ติดกับบ้านแม่น้ำเพชรนะคะ ตรงนี้เป็นท่าเรือท่าน้ำ
เฮ้ย
อันนู้นเห็นเรือไหมคะ เห็นเรือไหมเอ่ย นู่นอันนู้นก็จะต้องขึ้นเรือไป ได้กินได้กิน แสดงว่ามารอรับเอาคนป่วยแน่นอนเลยไป นี่ทางลงเรือ เรือรับสินค้ารับผู้โดยสาร จากฝั่งนู้นนะคะ มาแล้วมาแล้วเรือมาแล้วเรือมาแล้วว้ายแมวแมวพ่อแมวแมวแมวนี่สีสวยด้วยว้าวสีสวยด้วยเฮงไปจัดการที่น้องเฮงไปแล้วจ้าเรือไปแล้วเรือหางยาวเรือหางยาว
น้ำท่วมออกมาเลยท่วมเลยจะไปน้ำมามันก็บอกหักลง
โอ้ยน้ำลดลงเยอะเลย
จะดี
มันอึก
แต่จะพุ่งมาเลย
ข้างล่างมันอาจจะเป็นดินแบบดินด้วยแหละ
บรรยากาศ9 โมงกว่าแล้วยังไม่มีแดดเลย นู่นนะนู่นมาแล้วนู่นนู่นอีกที่หนึ่งอีกลำนึงคนละลำกันมาแล้วนะคะ
แล้วไปเห็นมันก็เป็นป้ายแบบสูงไปเรื่อยๆ
ใจไป
ง่ายๆตั้งข้างก็ได้
อ๋อลืมตัวไข่หรือเปล่าวะ
เข้าผ่านได้ไปไม่ได้
ทำไมเสียงเครื่องเขาเป็นแบบนี้วะ
บอก
อ่ะแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปของแม่น้ำเพชรนะคะ ขอบคุณนะคะ